อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับของตัว อาคารสุสานรถไฟ เสาแค่นี้นะก็หากินได้ เหล็กแค่นี้ ทิ้งล้างไว้ เนี่ย เขาสามารถ ทำให้สิ่งที่ไร้ประโยชน์ ให้กลับมีคุณค่า เขาบอกว่าไอ้ที่เนี้ยมันดังได้เพราะมีเด็ก 4-5 คน มาเที่ยวเล่นที่สุสานรถไฟแห่งนี้ แล้วก็ถ่ายรูปลงไปลงเฟซบุ๊ก พอคนเห็น ก็ชื่นชอบ ก็ตามมาถ่ายกัน มากมายทีเดียว ก็เลยทำให้ มีคน ตามมานะ
Foto, foto. Muy bueno.
พวกนี้ก็แต่งตัวกัน เป็นสไตล์เม็กซิกัน
Ah, bien, bien.
เนี่ยสวยๆทั้งนั้น
It's the sky as well. It's got a really nice vibe.
The girl was like, don't go to these things, too dangerous. Come on, come on, come on.
¿Dónde está? No te la vas a poner.
Amor.
Ya, hijo, ven por acá, ven. Ven por aquí ya, ya no ya. Ay, no. Ay, perdón. ¿Ya? Cuando subí no me pude mover, me quedé así, pies congelados. Sentí que me iba a matar.
อันนี้ก็มาจูจีกัน บน ชานชาลารถไฟแห่งนี้ ผมกำลังรอช็อตเด็ด ดูดิช็อตเด็ดไหม เด็ดไหม <laughs> ไม่มีไม่มี <laughs> นี่คือสุสานรถไฟ ของประเทศโบลิเวียนะครับ อยู่ที่เมืองอู ยูนิ เนี่ย คนมาเที่ยวกันมากมาย พอดีวันนี้ อากาศดีนะครับ ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนเลยครับ บรรยากาศชิลๆ เรามาดูนะ ว่าเครื่องจักรรถไฟรุ่นนี้ มันมีแบบยางขนาดไหน มีตานะ มีตาที่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นรหัสอะไร ของเขา อยู่ด้วย